เล็กครับ
แม่
มาพบกันอีกทีตอนมีอายุ
เฮ้ย
มึงใครชนมึงเนี่ยกระเด็นมานี่เลยเนี่ย
เฮ้ย ชนผู้ใหญ่ก็ขอโทษ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงเรียกประกันมึงมาเลยนะ
นี่ทำไม
ก็มึงชนกัน
นี่ มีมารยาทหรือเปล่าชนแล้วไม่ขอโทษวิ่งมาชนแล้วขอโทษสักคำมีไหม
ฉันต้องถามนายมากกว่าถ้าเกิดเมื่อกี้ฉันไม่ตั้งหลักนะฉันล้มมันนายแน่นายต้องขอโทษฉันมาเดี๋ยวนี้เลย
เนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันให้มีธุระฉันต้องไปหาแม่กาวีใช่ก่อน
เฮ้ยหยุด หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย
หยุดอะไรอ่ะ
นายมันขี้ตู่อีกแล้ว
ที่ตัวอะไร
นายรู้หรือเปล่า คนที่นายกำลังพูดถึง แม่กาวิน เป็นแม่ของฉันไม่ใช่แม่นาย
เฮ้ยเฮ้ยนี่เขาเป็นใครเนี่ย
แม่กวินแม่มึงอ่ะ
เออปล่อยมาเถอะมันคงบ้านี่จะเป็นแม่ใครไม่สำคัญแต่ตอนนี้ฉันต้องไปช่วยพระนางชัยก่อน
เฮ้ยหยุด
นี่เขาเป็นจราจรที่หยุดจังเลย
มึงตลก
อะไรฮะ
มึงตลกนะ
หยุดเลยหยุดเลย นายจำไว้เลยนะ ว่าแม่กาวินพ่อรองชัยเป็นพ่อแม่ของฉันไม่ใช่พ่อแม่ของนาย
นี่ไอ้ลูกให้มึงบอกไปด้วยว่าพ่อแม่ใคร
พ่อเลิงชัยก็พ่อของมันแม่กาวินก็แม่ของมัน
มันไม่ใช่
ใช่
เอ๊ะก็ไม่ใช่เลยไงหรอก
เออ แล้วมึงเป็นอะไรปากซีดจัง
ฮะหอมเนี่ยเนี่ย
อะไรทำไมหน้ามองแมงขนาดนี้
ทำไมต้องว่าเราด้วย
ลองบอกเรามาที่ว่า ผู้ชายคนนี้เป็นใครแล้วมาตู่พ่อตู่แม่ฉันทำไม
พี่บอกไว้สิ พี่บอกมันไปสิ
นี่ หันหน้ามาคุยกับฉันก่อน
พี่บอกมันไป
บอกที่ว่าพ่อแม่มันเป็นใคร
ไม่ได้พี่ต้องบอกฉันก่อน บอกพ่อแม่ฉัน มันไม่ใช่พ่อแม่ของมัน
ไม่รู้เรื่องแล้วคุยให้รู้เรื่องเลยมันตู่พ่อแม่
ไม่ได้พี่ต้องบอกฉันก่อนนะ
บอกมาสิ
ไม่ต้องบอกฉันก่อน
บอกมา
บอกฉันก่อน
ลาจะแม่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยจะไปไหนเล่า ลิเกขอลาไปแค่นี้จะดึงทำไมเนี่ย
เซ็ตผมให้
หายดึงเป็นหมอยข้าวโพดแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย ฝอย
ฝอยข้าวโพด
พี่บอกไปที่
บอกมาบอกมา
พ่อแม่ฉันอ่ะ
ฉันงงหมดแล้วเนี่ยมันคืออะไร
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้
ฉันไม่ไม่มีเวลามาก
ตอนเกิดมาแกอยู่กับใคร
อยู่กับแม่
ตอนเกิดมาแกอยู่กับใคร
อยู่กับพ่อ
ตอนเกิดมาอยู่กับแม่ เกิดมาอยู่กับพ่อ อยู่กับแม่
เฮ้ย
พ่อ
แม่แม่
เฮ้ย
เองสองคน เองสองคน
พี่อย่าเพิ่งพี่
เองสองคน
พี่
เองสองคน
เฮ้ยพี่
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
แกอย่าเพิ่งพี่พี่อย่าเพิ่งตายพี่
บอกว่าไปก่อนเองสองคนเป็นพี่น้องกัน
พี่บอกก่อน เฮ้ย
เองสองคนเป็นพี่น้องกันนะ
เฮ้ยพี่พี่เหรอ
พี่น้องยังไงอ่ะ
เองสองคนเป็นพี่น้องกันนะ
เฮ้ย พี่เพิ่งตายพี่บอกมาก่อน
พี่น้องยังไงบอกก่อนสิ
เองสองคนเป็นพี่น้องกันนะ
เฮ้ยพี่เพิ่งตายนี่
เฮ้ยกูไม่ตาย กูทำใจไม่ได้กูดีใจมึงสองคนเป็นพี่น้องกัน
ยังไงมันยังไง
น้องฉันที่อยู่กับอยู่กับพ่อใช่ไหม
อยู่กับแม่มึงอยู่กับพ่อ
โธ่ ทองหยอดของพี่
พี่บอกว่าแยกกันตอนเด็กๆไง
จริงเหรอ
ถ้าอย่างนั้นมัวช้าไม่ได้แล้วแม่จะฆ่าพ่อไปช่วยพ่อก่อน
จำได้เปล่า
ไปพี่ไป
ไปแล้ว
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
แม่